เบิ่งน้องแดงกับน้องแพรวพอดีนำกันพี่น้อง <laughs> อย่างเด้เนาะ หัวจนเจ็บท้องเจ็บไส้ สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสว่างใจคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็พบพ้อกับสว่างตอนนี้เนาะ ก็มาเล่นนำน้องแดงอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาให้กำลังใจเพิ่นเนาะ คือว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นนอนเพื่อนผู้เดียวว่าซั่นเนาะ สิเข้าไปเล่นนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นนอนผู้เดียวหรือบ่เนาะ ไปพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาน้องแดงกันเลยเนาะ น้องแพรวมาเล่นนำน้องแดงบ่ สบายดี เมีย คือนั่งเหงาแท้นะ ฮะ กินข้าวกินน้ำเลย
แล้ว
เนาะ มาเล่นนำน้องแดงอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าวกับทอดไข่
กินข้าวกับทอดไข่
โดย
เจ้าบ่เฮ็ด
โดย
บ่ได้ไปกินอยู่เฮือนน้องนี่บ่ เออ เจ้าเฮ็ดกินเองบัดนี้
โดย
นอนได้จ้ะ
นอน ไปนอนเฮือนน้องแพรว
คือว่ามื้อวาน มื้อคืนนี่ว่านอนคนเดียวว่าซั่น
นอนคนเดียวแหละ แม่เพิ่นเมือบ้าน มื้อน่ะ มื้อวาน
เออ ซื้อขนมมาฝาก พอดีซื้อสอง
ขอบใจเด้อ
สองห่อเนาะ ให้น้องอันนี้เด้อ น้องหยังวะ น้อง
น้องแพรว
น้องแพรวเนาะ ลืมชื่อเพิ่นตลอด มาเล่นนำน้องแดงติ มักอยู่บ่ขนมแบบนี้ <laughs> เพิ่นให้หยังนิบลูกโป่ง น้องแดงบอกโอ้ เออ น้องแดงว่าแนวใด บอกเพิ่นให้นิบลูกโป่งหั่น
เลย
เพิ่นว่าอย่าเก่งไปโลด เก่งไปมันก็สกปรกหน้าบ้านแน่เนาะ ข้าวก็ทอดไข่ตินะ
เลย
ทอดไข่อย่างเดียวนะ
แม่น
บ่ได้ไปหาเห็ดเพาะบ่
บ่ แม่น้องแพรวเมื่อให้เพาะพร้อม
เออเพิ่นยังบ่มาติ
ยัง
อีกจักมื้อเพิ่นสิมานะ
มื้อนี้รอมื้อนี้มา
เมื่อเบิดพ่อเพิ่นก็เมื่อ
มื้อ
นอนสองสาวเมื่อคืนนี้เนาะ
เลย
<laughs>
กับลูกป้ามานอนนำ
ลูกป้า
เลย
เออลูกป้าทางแม่บ่
เนี่ยโดย เพิ่นมานอนกับผัวเพิ่น
เพื่อนดีอยู่ย่านหยังนอนสองสาวก็ได้ มาหาเห็ดเพาะติ บอกให้น้องแพรวกินด้วยค่ะ สองสาวเพิ่นฮู้ภาษากันเด้ คือฝนสิตกเนาะน้องแดงเนาะ เออ <laughs> เป็นหยังเด้บัดนี้มันคาคอบ่ ฝืดฝืดคาคอ เออเก็บไว้เป็นที่เป็นทางแล้วก็ไปเผาเนาะ ถิ่มสะถิ่มชายมันก็ หน้าบ้านเฮาก็บ่งามแล้วน้องแดงเอ้ย
แม่น
ไผเพิ่นไปให้ไปนา เป็นจั่งใดกินเบิดแล้วบ่ยานะ
เบิดแล้ว
การเป็นจั่งใดไข้แน่
ก็ยังบ่ไข้ปานใด
ยังบ่ไข้ปานใด
มีที่สอบ
ยาเบิดแล้ว เมื่อนั้นคือยังหลายอยู่น้องแดง
คุณก็ก็ก็เพ
ครับ ประมาณ ได้4-5 มื้อแล้วบ่เอ่ยมาหาเจ้าตอนกินยาเนาะว่ายาหลายอยู่ แล้วเบิดแล้วอาการยังคือเก่าติ ว่าพระมีมาหาแล้วบ่มื้อนี้
ยังบ่เห็น
ยังบ่เห็น เพิ่นแหละตอนช่วยๆเพิ่นแหละเพิ่นสิมาหาเมื่อวานเพิ่นมาอยู่บ่
เมื่อคืนเพิ่นมาเมื่อวานเพิ่นบ่ได้มา
เออ นี่คือฝืดคอแท้ <laughs> เอาน้ำรองลงบ่ กินกับโอวัลตินเนาะ คัก แซ่บบ่น้องแพรว อ้าปากกว้างคักแท้ผู้สาว <laughs> ยังพายธงสิไปหายังอันนี้ฮะกระทงยังอันนี้ โทรศัพท์บ่ นี่บ่ อ้า <laughs> น้องแดงเอ้ย มันเป็นแนวไหนมันแข็ง น้องแดงบัดคือบ่ได้ฝืดไปน้องแพ้วบัดจะว่าดับหูดับตากิน เกลือแล้วบ่ไก่แล้วปุ่นไก่น้อยตีกันนะ
แล้ว
ไก่น้อยตีกันโบราณเพิ่นว่าพี่น้องสิมาหาได้นี่น้องแดงเอ้ย เนาะ ผู้เฒ่าตาไก่น้อย ลูกแม่เดียวกันเนาะ พบกันสินะพี่น้องสิมาหาพุ่นนะ พี่น้องสิมาหาน้องแดงอีกได้นี่ คือน้องแดงกับเปะถนนคักอยู่พี่น้องเอ้ย รถไปไทยมาเนาะ พุ่น ไก่ตีได้นี่เก่งคือหยังนี่ บ่คือไก่ลาดน้องแดง
ไก่ลาด
มื้อนี้สองสาวสิชวนกันไปไสมื้อนี้
อยู่
อยู่เฮือน คิดว่าสิชวนกันไปหันไปนี่นะคือเห็นน้องแพรวมาซั่นเนาะ เจ็บเขียวบ่เขียวแมง ว่ามันหยัง มันยาว เพิ่นว่าจั่งใดน้องแดง โอ้แขวแมงมันเป็นคุม ให้กินขนมหวานเข้าไปเอ้ย <laughs> สมโพจังรับหูรับตากินนอกจันอันนี้ เพิ่นกินของหวานเข้าไปเดี๋ยวมันสิเจ็บตืมเนาะพี่น้อง แขวน้องแดงเนี่ยบ่ได้แมงบ่ เออแขวแข็งแห้งเนาะแขวเจ้าเนาะ <laughs> มาเด่นน้ำน้องแดงอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปบ่น้องแดงไปดินน้ำแม่จอด
บ่ไป
บ่ไป เพื่อว่าสิไปดินน้ำแม่จอดอยู่ได้มั้ย แต่เราสิอยู่เถียงนาแล้วคือเก่า <laughs> มันยังน้องแพรวก็เฮ็ดกระบอกกระแวกแท้นี่ฮะ เฮ็ดคือตื่น <laughs> เฮ็ดกระบอกกระแวก ไปหายิงกระปอมคือสิมานได้น้องแพรวนี่ เล็บมือจงไว้ยาวไว้ทาเล็บบ่ น้องแดง
เริ่มฮัก
เบิ่ง คักบ่เฮ็ดเล็บมือยาวนี่
ค่ะ
แต่ว่าเฮ็ดยาวก็เฮ็ดให้มันสะอาดก็อยู่นั่นว่ามันขอบมันดำมันติ หืม อืมเนี่ยเล็บหักได้เจ็บ <laughs>
วันเล็บเราหักบ่
เล็บเจ้านะ
บ่ยาว
เสียดายบ่บัดนี้
สิได้
เสียดายเฮ็ดหยังอะนะ เอาไปขายได้เองใครจังสิเสียดายมัน เนาะ จกเข่าบ่ยากบ่ยาวหลายกะ อืมจะคิดมาทางนี้เด้อ พุ่ง <laughs> จิ้มเล็บมือเนี่ยมันคิดมาทางนี้แล้วมันดีดใส่ปากข่อยได้ น้องแดงฝนบ่ได้ตกหึงเลยอันเจ้าใช้น้ำใช้บัดนี้
ที่นางพี่น้องแพร
เออไปโยมเอา โยมเอาแล้วหาบมา อืม น้องแพรวเพิ่นก็บ่ได้ใช้ใดติโยมเอา เฮ้ยนะ มื้อนี้มีไผมาหาแน่น้องแดง
มีแต่เอาเวียงกับเจ้า
เออมีแต่บ่าวเวียงกับเอื้อยมามื้อนี้
โดย
พุ่นแลตอนช่วยพุ่นได้ให้น้องเพิ่นสิมา
โดย
กินฮอดเพิ่นอยู่บ่คันเพิ่นนั่นกะ
แต่กินฮอด
ผู้เพิ่นเคยมาอันน่ะคุมื้ออะนะ
โดย
พุ่นแลเนาะเพิ่นไป ทางอื่นก่อนเดี๋ยวเพิ่นก็มา แล้วก็ตอนแรกเนาะ คุณไกลขึ้นเฮือนเจ้าได้ เจาะกระเป๋าเข้าอีกแล้ว ยังบ่พอขายบ่ซ้ำนี่ ฮะ
ยัง
ใหญ่เต็มโชนพุ
ไก่เขา
ไก่น้องแพรวบ่
อืม
หมูแน่นหมูน้องแพรวบ่เลี้ยงนะ
แม่น
เออเพิ่นก็เลี้ยงหมูเนาะดุดกันไหกันนาเพิ่นพุเจ้าบ่คิดอยากเลี้ยงบ่น้องเด็ก
บ่
<laughs> อย่ามาลงนา เลี้ยงหมูต้อง ซื้อห้ำเลยเนาะห้ำนี่ก็ต้มลำกล้วยให้กิน
แม่น
เคยเลี้ยงอยู่บ่
เคยแต่กี้
เออ เลี้ยงจักโตนะ
3-4 โตและหลายโตเติบ
เออ
ปีน่ะ
อ่า
มันบ่ตายมันถ้ามันบ่ตายนี่เลี้ยงแล้วมันตาย
ขังไว้บ่หรือว่าปล่อยไปแล้ว
บ่แบบขังมันไว้
อืม ขังไว้มันสิใหญ่ไวอยู่บ่เหรอ น้องแพรวเห็นรถผู้บ่าวทหารมาเลย เมื่อกี้นี่คือเห็นชูนิ้วใส่ผู้บ่าวกี้นี่บ่ ฮะ รถเกไหม้นะผู้ น้องแพรวเห็นก็ชูนิ้วใส่รถแล้ว
มันก็ไป
บ่คนลืมกันบ่ รู้จักกัน
ว่าเมื่อกี้
ฮะ
ว่าเมื่อกี้
บ่แพรว
เอ๊ะ
เอ้ย ไปเถอะ
ชูนิ้วใส่เพิ่นเฮ็ดหยังกี้นี่
หน่วยเปล่าแล้ว
บ่แม่น แต่ว่าฮู้จักกัน เอ้ย อย่าไปสู้ใส่ทั่วทีปเด้อ จังได๋เพิ่นจอดรถลงมาหันห้วย หนีบ่ทันเด้อ
ไผ
นะ ผู้บ่าวบ่ ผู้บ่าว เบิ่งค่ะ แม่นบ่น้องแดง ผู้บ่าวเพิ่น ผู้บ่าวบ่
แบบผู้บ่าวหมู่เฮาเลย แบบเพิ่นเอามาแต่ง
ผู้บ่าวหมู่เจ้านี่นะ อันนี้น้องแพรวเอามาแต่ง ยังน้อยอยู่ได้น้องแดงเลย ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ป๊า อยากได้อันนั่นน่ะติ อยากได้ผัวเลยบ่น้องแพรว ฮะ อยากได้ผัวเลย มาหยอกน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ เพื่อนพี่น้องเนาะ สว่างก็แวะเวียนมาเล่นนำน้องแดงคือเก่าคือเดิม มาให้กำลังใจเพิ่นเนาะ เก่าคือเดิมเนี่ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สว่างก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ได้เข้ามารับชมคลิปของสว่าง และก็บ่ข้ามโฆษณานำ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้สว่างกับน้องแดงน้องแพรวก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี